สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูความงดงามขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับผม พร้อมด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ แล้วก็มีดอกสีเหลืองๆนี้นะครับ ด้านบนนะครับยังปูตัวหนอนยังไม่ครบนะครับ เอฟ ซี ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละเพราะว่าปูมาจนถึงช่วงส่วนหางนะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคาดว่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เหลือก็ต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลา แล้วก็กำลังคนด้วยนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ ต้องใช้เวลาในการดำเนินการ อ๋อมาถึงครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งครึ่งลำตัว ครึ่งลำตัว ครับนี่ก็เป็นพื้นที่ ทุ่งนาลุงพลนะครับ หลังจากที่มีการปรับ ภูมิทัศน์นะครับ ทำทางเข้า นะครับ เป็นพื้นที่จอดรถนะครับ สังเกตว่าก็เราย้ายต้นไม้ออกจากตรงนี้นะครับ นี่นะตรงแต่ก่อนก็จะเป็นสระเนาะแล้วก็มีปลูกผัก รอบนะครับ ตอนนี้ต้นไม้นะครับ อยู่ด้านข้างนี่ก็นี่ครับ พุด ต้นไม้เอาไว้ไหว้พระนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็มี อยู่สองต้นนะครับนี่ ดอกพุดนะครับ เวลาจัดขันห้าก็มาเอาที่นี่ได้นะครับ บ้านใครยังไม่มีต้องหามาปลูกไว้นะครับ ต้องได้ใช้นะครับ แต่ถ้า บ้านไหนมีแล้วก็นี่ครับ ใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับชาวพุทธนะครับ ชาวพุทธควรปลูกไว้นะครับ ดูบรรยากาศ ที่ครัวกลางนะครับ ก็เป็นที่ ยังเป็นที่กินข้าวของยูทูบเบอร์นะครับ ทำกับข้าวหุงหาอาหารกันนะครับ ในช่วงเช้า เที่ยงและช่วงเย็นนะครับ ขาดครัวกลางไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ปรุงอาหารนะครับ เป็นที่นั่งพักผ่อนของ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการพัฒนานะครับ ตลาดใหม่นะครับ เอฟ ซี อยู่ระหว่างการติดตั้ง สายไฟนะครับ ลากสายไฟใหม่แล้วก็ แจ้ง ติดตั้งอินเทอร์เน็ตใหม่นะครับ เพราะว่าต้องลากจุด นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจฝาก ที พี Coffee ที พี Coco ให้กับเรายูทูบเบอร์ของเราด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ